พรรคเพื่อไทยเห็นว่าคู่สัญญาใน MOA ทั้งสองพรรคควรต้องแสดงความรับผิดชอบในความล้มเหลวของสัญญานี้พรรคเพื่อไทยเสียดายโอกาสของประเทศครับแต่เราต้องไม่สิ้นหวังพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันเพื่อมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อที่จะสามารถนำความหวังและโอกาสที่ดีสู่ประชาชนต่อไปโดยในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ครับเราจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง 3 ท่านภายใต้แคมเปญยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ซึ่งจะตอบโจทย์เศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตบนหลักคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์
ผมขอเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าพรรคได้ส่งผู้สมัครครบ 400 เขตเลือกตั้งทั่วประเทศพรรคมีความพร้อมในการเลือกตั้งจะดำเนินการในการที่จะ นำผู้สมัครไปสู่กระบวนการเลือกตั้งในการเลือกตั้งที่ถึง ในการประกาศของกกต.ไม่ว่าจะเป็นวันเลือกตั้งวันใดก็ตาม
วันที่จะมีการเปิดตัวนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ชื่อของตัวแคนดิเดต3ท่านเท่านั้นแคนดิเดตทั้ง3ท่านจะนำเสนอนโยบายชุดแรกจะมีนโยบายชุดแรกที่เราจะเปิดให้กับสังคมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะให้นโยบายอะไรกับพี่น้องประชาชน